แม่แล้วเราให้นมลูกฉีดยาคุม1เดือนได้ไหมแม่ฉีดแบบ3เดือนไม่ชอบเพราะว่ามันมีเลือดออกกระปิดกระปอยยาคุมแบบฉีดจะมี2แบบ1เดือนกับแบบ3เดือน1เดือนนะคะจะเป็นยาคุมฮอร์โมนรวมเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสโตเจนไม่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะควรหลีกเลี่ยงยาคุมที่มีส่วนประกอบคือ EE Ethinyl Estradiol นะคะหรือว่าเอสโตรเจนสังเคราะห์นั่นเองนะคะเพราะว่าตัวนี้ค่ะจะไปลดปริมาณน้ำนมของคุณแม่ได้ ไม่เหมาะคือหมายถึงว่าบางคนที่นมเยอะอยู่แล้วอะค่ะถ้าเขาฉีดอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากเพราะว่าเขานมเยอะนึกออกไหมแต่ถ้าคุณแม่บางคนนะคะเป็นคนที่แบบนมพอประมาณถ้าไปฉีดอาจจะทำให้นมลดได้เพราะฉะนั้นแม่โบก็เลยจะแนะนำว่าถ้าสมมุติเป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะควรเลือกการคุมกำเนิดที่เป็นแบบฮอร์โมนเพียงตัวเดียวนั่นก็คือตัวโปรเจสโตเจนเพียงอย่างเดียวอย่างเช่นที่แม่ฝ้ายฉีดนะคะมันจะเป็น DMPA เนาะมันจะฉีดนะคะทุก3เดือน3เดือนฉีดที3เดือนฉีดทีแต่ผลข้างเคียงของมันก็คือว่า1คืออาจจะเจอว่าไม่มีเมนโชคดีคือไม่มีเมน2คือฉีดเข้าไปแล้วค่ะอาจจะเจอว่ามีเลือดออกกระปิดกระปอยถามว่ามันจะออกกระปิดกระปอยนานแค่ไหนในตำราบอกว่าประมาณ 3-4 เข็มคือ9ถึง9เดือนถึง1ปีเลยอะฉีดต่อเนื่อง1ปีขึ้นไปเราก็จะไม่มีเลือดประจำเดือนแล้วคือถ้าสมมติคุณแม่ที่ให้นมบุตรใช่ปะถ้าเอาดีที่สุดก็คือแนะนำให้เป็นแบบฉีดยาคุมถ้ารู้สึกไม่ชอบใจจริงๆเราจะเลือกมาเป็นแบบกินยาคุมก็ได้นะถ้าเราเลือกเป็นแบบกินยาคุมที่เลือดออกกระปิดกระปอยน้อยก็ยกตัวอย่างเช่นซีราเซตนะคะซาลินดาอันนี้ที่ไม่อยากใช้ฮอร์โมนเลยก็เลือกเป็นหนึ่งยางอนามัยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ